ในวันนี้ผม Specheaw ก็จะมาตะลุย rank Gold กันครับ rank Gold เราจะเจออะไรแปลกๆนะครับ มา ใครต่อใครเขาก็บอกกันว่า rank Gold เนี่ยมันเป็น rank ที่มันบันเทิงมากๆ มาดูกันครับว่าในคลิปนี้ผมจะเจออะไรแปลกๆบ้าง ก็ไปดูกันเลยครับ ใหม่ ปรับราคาใหม่ยกแผงถูกกว่าเดิม ที่เว็บ Golden เติมเกม มีมากกว่า ห้าสิบ แพ็คคูปอง และเติมไวเข้าภายใน ห้า นาที ใช้แค่ Open ไอ ดี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้ เติมดี เติมถูกทุกเกม ต้อง Golden เติมเกมเท่านั้น สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่าน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ใครที่มองหาร้านขาย ไอ ดี เกม Rov ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี ที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวแน่น ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนะครับ สวัสดีครับผม Specheaw และในวันนี้ผมก็จะมาเล่น rank Gold กันนะครับ มาดูกันว่าผมจะเจอ smurf หรือเปล่า ผมว่าเจอแน่นอน หมายถึงกูเนี่ย smurf ในวันนี้นะครับผมก็จะไปลองไต่ rank Gold ดูว่าผมเนี่ยจะเล่นไหวหรือเปล่าแบบโซโล่นะ เออ ผมก็จะลองไปโซโล่ใน rank Gold ดู มา ไปลุยกันเลย rank Gold เราจะเจออะไรแปลกๆนะครับ มา เริ่มกัน มาดูว่าเพื่อนเขาจะเล่นตำแหน่งอะไร อุ๊ย สุดสาคร <laughs> สุดสาครป่ะน่ะ คือขาดตำแหน่งไหนผมก็จะเล่นตำแหน่งนั้น อุ้ย เฮ้ย rank Gold สามัคคีกันจ้าด โอ้โห ดู แล้วแบบ อื้อหือ ต้องเอาเป็นตัวอย่างนะ คนที่ rank สูงกว่า rank Gold อ่ะ ต้องเอาเป็นตัวอย่างนะครับเนี่ย ดู มี mage มี carry มี sup มีป่า <laughs> วันนี้เราก็เล่นอะไรดีนะ นี่เราเล่นมาลอดเลย มาลอด offlane นะครับ มาดูกันว่าฝั่งเราจะมี smurf หรือเปล่า แล้วก็ฝั่งตรงข้ามด้วยครับ มาดูกัน <laughs> ไป อืม แต่ดูจากตัวละครผมว่าไม่น่า smurf กันนะ เออ มีเฮเลน เทล ลินดิส เซฟิล่า กิลกอต เป็นตัวที่ไม่น่า smurf อะ <laughs> จริงตัวมันไม่น่า smurf นะ ผมก็จะไม่เล่นให้มันเวอร์เกินนะครับ ผมก็จะเล่นแบบเล่นแบบคน rank Gold เลย เออ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวผมน่าจะโดนดราม่าแบบ ไอ้พี่ทำคอนเทนต์อะไรอ่ะ พี่แม่ง smurf เวอร์ พี่แม่งกา พี่แม่งอะไรก็ไม่รู้ ทำคอนเทนต์อะไรไม่รู้ อ่ะ แล้วดูปลาไหลม้วนม้วนอยู่ ผมก็พูดไปเถอะ นี่ไง ปลาหนึ่งที ยืนตีครับ ยืนตีแบบ ยืนตีแบบ rank Gold นี่ นี่ป่าอีกทีหนึ่งป่ะ นี่ ดูดเกาะ เอ้มา มา มา ขอป่าหนึ่งทีครับ rank Gold เราจะไม่กด ไอ คิว นะครับ อืม เรา เราจะหิวครับ เอ้ย ไม่หิวดีกว่า ไม่ได้ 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 <laughs> solo rank Gold หุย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  มีลินดิสมาซ้อนเลน ปาดหนึ่งที เอ คิว เลยเออนี่ครับ rank Gold เราจะไม่กด เอ็ก คิว นะครับ
แรงโกเราจะไม่กด เอ็ก คิว นะครับ
rank Gold เขาก็ เอ็ก คิว กัน อืมไม่ต้องห่วง ไปเราก็ออกดาบแดงเลยครับ rank Gold ไม่มีคำว่าตัดลงตัดเลือดเราจะออก damage ล้วนเอาแบบปาดทีขี้แตกอ่ะเนี่ยเอาแบบโป้งอย่างเงี้ยเออแล้ว mage เราโอเค เฮ้ย rank Gold เรา rank Gold <laughs> rank Gold เราไม่รู้เรา rank Gold เฮ้ยผมไม่รู้ผมผมเล่นไม่เป็นผมไม่รู้ว่ามันต้อง รอ mage ด้วยผมไม่รู้ว่า อย่าว่าผมนะ mage เฮ้ยสู้เหรอสู้เหรอเห็นเลือดน้อยแล้วสู้เหรอมา ulti solo บัง <laughs> ปัดแบะโอ้โหโอ้โหตายนะ นี่เอคิวเลยเอคิวปรับมาแบบนี้คือเหมาะกับ rank Gold มากๆคือเหมาะจริงอ่ะคือได้ใช้อ่ะผมว่า หลายคนก็น่าจะใช้นะ อ้าว ไม่มีใครใช้เลย เอ่อ offlane offlane rank Gold ต้องเล่นยังไงอ่ะ วิไม่รู้แหละเล่นยังไงไม่รู้แต่ใส่ใส่หมดใส่หมดไอคิวนี่ไงกระโดดแบบ auto ปุ้ง แล้วก็ปาดแบบ auto ครับ เฮ้ย อะไรด้านบ้านไม่สนใจครับ เฮ้ยสนใจดิอะไรด้านบ้าน <laughs> กลับเลนนี่มาสู้แล้วแบะโอ้โห แรงแรงนะมา มา แบะนี่ ไปไหนเฮ้ยเราต้องหิวแรงโกต้องหิว แรงโกต้องหิว กระโดดยำกำมอม อืมเป็นไง ตาย เยาวชนกำลังมีปัญหาส่งมาลอด offlane ไปเฮ้ยป้อมบน <laughs> มาลอด offlane กระโดดยำบะจอมอ้าวไม่ตาย นี่ไง ไม่ตายเฉย จะไปไหน เอ้ยเออได้อยู่นึกว่าโดนลาด อ้าวเซฟิล่า เซฟ มัวแต่อึ้งอยู่แป๊บนึง <laughs> นี่ไงมัวแต่อึ้งอยู่เมื่อกี้อุ้ยปลาไหลดันบ้านกลับเลนเร็ว อืมมันเอาแล้วมันเอาป้อมผมแล้ว จังหวะนี้มาหลอดจะไม่ทนโอ้โห อุ้ยดาบแดงมาแล้วขอเช็ค damage ปัดแบะโอ้โห แบะโอ้โห
แบะโอ้โห
อ่าฮะเซฟิล่าจะมาลองกับมาลอด offlane อ่ะเอ้ย ทำอะไรโห โห ไปไหน ดาตีดาตีมัน <laughs> ยำประจำเข้าไปกลางดงปุ๊บปาดโอ้โหหายหมดครับจังหวะนี้ ผมยำประจำเข้าไปกลางดง โอเคเราออกดาบแดงชิ้นที่สองเลยครับจังหวะนี้ เพื่อความแรง เฮเลนอ้าวมีเฮเลนก็ไม่บอก ขอทีนึง มาละ ฟุบแบ๊โอ้โหสองพันเก้าใจบุญ นี่ไงใจบุญใจบุญใจบุญโอ้โหโคตรแรง ปาดเข้าไปหนึ่งที ยำประจำหนึ่งทีจังหวะนี้ยังไงแบ๊โอ้โห โอ้โห ตายกูตาย เฮ้ยสองคนนี้เขาทำอะไรกันอะ สองคนนี้เขาทำอะไรกันนะ โอ้ยโอ้ยกิ้งใส่เลยจังหวะนี้ เอาไงยังไงไวโอโอ้โหไวโอยัดหมดจังหวะนี้โอ้โหตันสวยจัดครับอลิสโอ้โหไวโอยิงยิงขอล็อกจอไวโอเลยจังหวะนี้ไวโอกิ้งเข้าไปหรือเปล่าจังหวะนี้ กิ้งเปล่ากิ้งเร็วเอ้ยกิ้งหลบจังหวะนี้โอ้โหโดนยิงโอ้ยรอดว่ะอุ้ยอุ้ยไวโอไวโอยืนวาร์ปยืนวาร์ปยังไง เฮ้ยโอ้ยรอดเว้ยรอดเว้ยเฮ้ยเฮเลนงัดตีป้อมหมอ ยำประจำนี่ไง โอ้โหแรงจัดแรงจัดอุ้ยโอ้โหโดนลุมผมโดนลุมผมโดนลุมช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับผมโดนลุมช่วยด้วย ช่วยด้วย <laughs> ดาบแดงมาแล้วดาบแดงชิ้นที่สามมาแล้ว ดาบแดงแรงฤทธิ์ ปาดหนึ่งที อืมไม่ต้องปาดเลยจังหวะนี้ ปาดโอ้โห เอคิวเลย ขอปาดอีกทีนึงปาดอีกแบะโอ้ยหายแล้วจังหวะนี้อันติเรามา เราเอาคาป้อมโบ โบโอ้โหโอ้โห เวอร์จัดไหมผมก็จะไม่เล่นให้มัน เวอร์เกินนะครับผมก็จะเล่นแบบเล่นแบบคน rank Gold เลยเออ <laughs> หยุดไม่อยู่ ก็ดูเหมือนว่าในเกมนี้นะครับเราจะไม่เจอ smurf นะครับซะที่ไหนล่ะนี่ไง smurf <laughs> ก็อย่าไปทำตามกันนะครับอันนี้ผมก็มาทำคอนเทนต์ปั่นๆนะครับปั่นๆฮาๆเออและสำหรับใครที่ดูจนมาถึงตอนนี้ก็ฝากคอมเมนต์คำว่าขนมจีนน้ำเงี้ยวให้ด้วยครับ และสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Specheaw ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ